ครับวันนี้เรามาอยู่ที่หน้าเทพเจ้ากุงหมิงนะครับเทพเจ้ากุงหมิงนี้เป็นเทพเจ้าเงินตราองค์หนึ่ง ซึ่งมี พลานุภาพนะในทางเกี่ยวกับการทำให้ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองค้าดีมีกำไร นะครับซึ่งชาวจีนเนี่ยนับถือมากที่สุด แล้วก็โดยเฉพาะองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่ อัญเชิญบินตรงมาจากฮกเกี้ยน นะครับมาเพื่อ งานนี้โดยเฉพาะ เพราะนั้นใครก็ตามที่อยากจะให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมีการค้าดีมีกำไรนะครับก็ขอให้มาอธิษฐาน ที่หน้าเทพเจ้ากุงหมิงนี้ได้นะครับเทพเจ้ากุงหมิงนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับมีอายุเป็น หลายๆพันปีมาแล้วซึ่งชาวจีนเนี่ยรู้จักกันดี นะครับที่ประเทศไทยนี้มีอยู่เหมือนกันแต่ว่าเป็นองค์เล็กๆแล้วก็ไม่ค่อยที่จะ รู้จักชื่อชื่อเสียงกันมากนักนะครับแต่องค์นี้เนี่ยถ้าเราจะสังเกตได้เนี่ยก็จะนั่งอยู่บนเสือแล้วก็มือเนี่ยจะถือแส้ซึ่งมีลักษณะคล้ายดาบนะครับยิ่งใบหน้าเนี่ยมีความดุเท่าไหร่ก็จะยิ่งมี ฤทธิ์อำนาจองค์นี้เนี่ยทำจาก สัตโลหะนะครับ นะซึ่งเป็นโลหะเจ็ดชนิดที่หล่อขึ้นรูปนะโดยกรรมวิธี อาศัยวิชาวิชาฮวงจุ้ยเป็นหลักเพราะฉะนั้น เวลาที่เรามากราบไหว้เคารพบูชานี่เชื่อได้เลยนะครับว่ามีพลัง นะเทพเจ้าองค์นี้อยู่ในห้องพิเศษห้องนี้มีชื่อว่าเงินทองไหลมาครับ อ่างที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับเป็นอ่างที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ปักธูปอธิษฐานแล้วก็รวมทั้ง การอธิษฐานแล้วเนี่ยนะครับเราใส่ เงินของเราลงไปเพื่อเอาเงินเนี่ยไปทำบุญแล้วก็ให้คำอธิษฐานของเราเนี่ยได้รับแรงบุญจนกระทั่งกลายเป็นจริงขึ้นมาซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นปกติในวิชาฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามาแล้วเนี่ยแล้วเราต้องการให้ความปรารถนาของเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตามเนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะเราก็อาจจะบริจาคเงินหรือทำบุญที่ไหนก็ได้หรือก็อธิษฐานเอา เศษสตางค์หรือแบงค์นะครับ อธิษฐานเสร็จเราก็หยอดใส่ลงไปทางที่โรงแรมนี้เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่รวบรวมเงินอันนี้เนี่ยแล้วเอาไปช่วยทำบุญให้ครับ ความปรารถนาเนี่ยจะสำเร็จลงได้นะครับ ทำไมถึงต้องควบคู่ไปกับการทำบุญก็เพราะว่าการทำบุญเนี่ยมันจะมีแรงบุญเกิดขึ้นแรงบุญนี้ก็เป็นพลังอย่างหนึ่งนะครับที่ไปช่วย บรรเทาทุกข์บรรเทาภัยให้กับคนที่กำลังได้รับ เหตุต่างๆขึ้นซึ่งเมื่อเขาพ้นทุกข์พ้นภัยเนี่ยนะครับเขาก็จะมีจิตเนี่ยระลึกถึงอนุโมทนาให้กับบุคคลผู้ที่ช่วยเหลือเขาซึ่งแรงอันนี้แหละครับจะเป็นตัวผลักดันซึ่งในทางวิชาวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพลังอย่างหนึ่ง